เต้นกับคนโก้ยาวๆไปงานกลางวันมันสนุกเนาะทุกคน มันเห็นชัดไง <laughs> ประเด็นคือจะว่าตัวเองสายตาไม่ดีเหรอบุ๋มไม่ได้นะ ไม่ได้สิเรายัง17-18อยู่เลย น่ารักมากสนุกมากดูสนุกมากน้องเต็มที่มากทุกคน แล้วอันนี้เป็นงานที่2แล้วคืนนี้อีกงานหนึ่งค่ะทุกคน คือแบบทุกคนเอ้ยเหมือนคนโก้ร้อนเงินมากค่ะช่วงนี้ วัยรุ่นสร้างตัวของเรา ร้อนเงินแหละหรือไง เอ็นดูอ่ะหล่อมากงานไหนก็หล่อค่ะ หล่อทั้ง3งาน เอ้ยงานที่3ยังไม่เห็นนี่ คนคนเดียวเนาะก็หล่อเหมือนเดิมแหละทำยังไงก็หล่อถอดเสื้อผ้าเดินมายังหล่อเลย เอาจริง น่ารักมาก สนุกมากอ่ะ entertain เต็มที่มันหยดติ๋งเอาจริงขนาดไม่มีการดื่มแล้วเนี่ยทุกคน ขนาดมันไม่น่าจะมีการดื่มเพราะมันเป็นงานอีเวนต์น่ะงานกลางวันแล้วเป็นงานบุ๋มไม่แน่ใจว่าอยู่ในฮอลล์หรืออยู่ในห้าง นี่แหละค่ะเต็มที่มากพ่อคุณ
เงยเงยมารีเข้ามา โอ้ ภายในใจของใครมันร้อนทุกเราเท่าไรอีกเพียงสักพักก็คงหาย ต้องการกับใครสักคนสุดท้ายต้องใช้เวลาที่จะเติมกี่ช็อตก็มารีมา ขอบคุณที่เช่นหนึ่งรอบครับขอบคุณคุณแม่ด้วยขอบคุณแดนเซอร์ทุกคนที่ร่วมเต้นไปกับพวกเราเอานักดนตรีมาเรียงกันสักหน่อยไหมเต้นเพื่อเป็นตัวอย่างตัวอย่างไม่ใช่
ตัว ไม่ใช่โต
คนโคราชบ้านเอง
คนโคราช
มาเต้นให้คนโคราชเขาได้ดูเนี่ย
ครับผมครับ
คนโคราชเขาอยากดูแล้วพวกเราเต้นได้เลย
เนี่ยสำเนียงได้ด้วย
อ่ะ เต้นไปกับพวกเรา พอทุกคนเต้นเป็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
พอได้พอได้
วางเปลี่ยนแล้วนะเราเต้น ที่บอกให้วางไหมสักวันหนึ่งฟาดหัวกูจะได้เนี่ย เตรียมตัว ยกมือขึ้นมา ยกมือขึ้นมา โอ้ จะโอละช็อตโอละช็อตให้เกิดมาชูมือมาไม่ต้องมาโศกเสียน้ำตาจะเอิงเงยเงยเงยยกแก้วขึ้นมา จะโอละช็อตโอละช็อตมาโยกแต่สกายาเท่านั้นคือเธอรีบมาจะเอิงเงยเงยเงยมารีบมา จะโอละช็อตโอละช็อตโยกมาชูมือมาไม่ต้องมาโศกเสียน้ำตาเอิงเงยเงยเงยยกแก้วขึ้นมา จะโอละช็อตโอละช็อตมาโยกแต่สกายาเท่านั้นคือเธอรีบมาจะเอิงเงยเงยเงยมารีบมา จะโอละช็อตโอละช็อตมาโยกชูมือมาไม่ต้องมาโศกเสียน้ำตาเอิงเงยเงยเงยยกแก้วขึ้นมา จะโอละช็อตโอละช็อตมาโยกแต่สกายาเท่านั้นคือเธอรีบมาเอิงเงยเงยเงยมารีบเข้ามา ต้นฉบับนะต้นฉบับนะ เจ้าละชาตละชาในใครอกหักชูมือมาไม่ต้องมาโศกเสียน้ำตาเจ้า เงย ขอบคุณหลายๆเมจิกเอ็กระเบิดความอร่อยเคี้ยวสนุกเด้อ
เป็นยังไงคะ
นะครับ
ใจหายใจคว่ำไปแล้วอ้าวเป็นไร โอ้ย
หยุดก่อนเมียพี่หยุดก่อน
เราขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหม
เขาหึงพี่
ขอใกล้หน่อยได้ไหม เขา
แล้วเวลาผมอยู่ใกล้คนสวยเขาก็ทำตัวเป็นเหมือนเมียผม
เขาหึงเขาห่วงเรา
จะมาหวงอะไรทำตัวเป็นเมียได้ปะ
<laughs>
อะไรแม่ ไหน ไหนคู่กับใคร
คู่กัน ของหนูวันเนี้ยไม่ใช่ของใครหรอกของหนูวันเนี้ย ให้ไหมให้ไหม แป๊บนึงนะ
ให้ไปเลย
ให้ไหมเอาเขาไม่เอาแล้วนะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับทาง
ครับ
Magic X ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ ยินดีดีใจตั้งแต่เมจิกเอ็กติดต่อผู้จัดการไปผู้จัดการก็มาถามมาแหละ ก็จริงๆวันนี้ผมมีงานประมาณ10 กว่างานผมตัดออกหมดเลยผมว่า
อย่าให้เห็นว่าไปงานไหนนะ
ที่จริงมี10 งานเวลานี้คือไม่ว่างเลย
เอา ไม่ว่างเลย
เมจิกเอ็กโทรไปถามผู้จัดการใครโทรมาพี่เมจิกเอ็กโทรมาจ้างงานรับเลยผมว่าอย่างนี้
รับเลย ต้องมา
คนมันรัก
คนมันรักโคราชไหม
อะไรนะครับ
รักโคราชไหม
คนโคราชบ้านเองนี่ใจดี
โอ้โห
คือเป็นภาษาอังกฤษ
ก็เป็นแปลกๆแบบนี้ <laughs> เอาล่ะนะคะเมื่อกี้เรามอบความสนุกให้กับทุกท่านแล้วค่ะและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะจะมีพี่ๆที่เขาได้ซื้อสินค้าของทาง
ครับ ครับ ครับ
Magic X เนี่ย
ครับผม
มาถ่ายภาพแบบใกล้ชิดจะขอเวลาคุณนุกสักครู่หนึ่ง
อ๋อ ครับครับ เดี๋ยว
นะ
มันเหมือนคนเดิมที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้
ดูน่ากลัว ทำไมเขาดูแบบ
ไอพี่ พวกไปงานมาเมื่อกี้ก็คนพวกนี้
คนนี้เหรอ
ผม
เขาเปลี่ยนเสื้อไหมเขาเปลี่ยนชุดไหม
ไม่เปลี่ยนเลยครับ
ไม่เปลี่ยนชุดด้วย
คนเดิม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 เพิ่มยายแดงเข้ามา เพิ่มตากล้องเข้ามาเพิ่มยายแอนเข้ามา
โอ้ย
อันนั้นเจอเหลือกับคนเดิมแม่กับคนโอ้โหคนเดิมหมดเลย
หมดเลยอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้ซับหน้าซับตาเล็กน้อย
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกับแฟนคลับกันสักนิดหนึ่งนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรานี้ค่ะเรามีทั้งหมด12ท่านพร้อมไหมคะ
ได้ครับ
พร้อมนะโอ้ยพร้อมแต่เมื่อวานพร้อมแต่เมื่อเช้านะคะท่านแรกนะคะขอเชิญค่ะพี่ออยทิติมาค่ะ ให้ส่งโพสต์ขอแบบจึ้งๆส่งโพสต์จ้ะ
พี่ขอเวลาสัก2 นาทีได้ไหม
ทำไมคุยเหรอ
ผมขอเอาวงมาถ่ายรูปก่อน
อ่ะได้
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำไม
นานๆทีคนเยอะ
อ่ะ wristband เชิญค่ะ
พี่รู้ไหม
เชิญ wristband นานๆทีเหรอ
ที่ผมไปมาน่ะ ห่างมากหน้าเวทีมีวันนี้คนเยอะ แล้วก็มันมีคือจริงๆอ่ะมี
เออ
Magic X ด้วยผมอยากถ่ายติดเมจิกเอ็กผมรักเมจิกเอ็ก
เอ้ ย รักเมจิกเอ็ก ย้อยถ่ายอาเชิญ wristband ทุกท่านเลยค่ะ เชิญ wristband ทุกท่านเลย เอาผู้ไทยไปใส่ ใครถ่ายปะเนี่ย
เอ้า
เอาค่ะ
เปิดท้ายแล้วมั้งล่ะ
นึกว่าจะยื่นกล้องให้แล้วก็เดี๋ยว
เปิดท้ายแล้วมั้งมันนั่งใกล้ๆไอ้มือกีตาร์มาได้เดี๋ยว
อุ้ยจริงเหรอ
เจอ
ขออนุญาต
เบิร์ดขอคำเดียว
อะไรนะ ทำไมทางขนาดนั้นคือ